สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่อันนี้เราเคยแกะมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใส่ฐานตรงนี้วิ่งชนถอยนะครับนี่เปิดปุ๊บนี่มันจะชนไปอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่ด้วยไข่ใบใหญ่ว่าข้างในจะมีอะไรกันนะครับ ก่อนที่จะเปิดนี่เรามาดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ซื้อมา100 บาทนี่ ครับ มาเลยมาดูกันเลยนะครับด้านหลังมันอย่างนี้ด้านล่างนี่ก็จะเป็นบอกลักษณะการเล่นนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ นี่มันเป็นไดโนการ์ตูนนะครับ ก็เป็น ไดโนเสาร์ที่มันเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนนั่นเองออกแนวสีสันสดใสน่ารักนะครับ นี่ว้าว มาแล้วนะครับ ว้าวเป็นไงล่ะครับ สุดยอดไปเลย เฮ้ยมีของกินมาเสิร์ฟด้วยนะครับ วันนี้ ต่อไปครับ มาเปิด ไข่เซอร์ไพรส์ big big surprise egg dinosaur นะครับ เฮ้ยเจอไดโนเสาร์นะครับ ไทรเซราทอป นี่ ตัวอื่นไปวิ่งเป็นเพื่อนเพื่อนกัน เยอะแยะเลย เรามีหลายตัว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้า bye bye